นี่เราก็ใส่ฝาปิดเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ นี้เราทดสอบเปิดเครื่องอีกครั้งนะครับ โอเค นี่ก็หวังก็ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่สนใจ แล้วก็สามารถเอาไปแก้ไขได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันนี้คือฝาชิ้นแรกนะครับ นี่ก็ชิ้นที่สอง เอามาปิดชุดนี้นะครับ แล้วนี้เราจะเปิดนะครับ เราจะประกอบฝาเข้าไป นี่ครับ เราจะเอาไปเปลี่ยนนะครับ ฉีกออกเลย นะครับ เครื่องมือเปลี่ยนก็มีแค่ไขควงนะครับ ไว้สำหรับ ดันสายพานเข้าเฉยๆ ก็ใส่สายพานเข้าไปนะครับ ให้มันตรงร่องกัน นะครับ แล้วก็ดัน ดันสายพานไปนะครับ เออแค่นั้นนะครับ เรียบร้อย อืมสายพานก็ต้องหย่อนขนาดนี้นะครับ อย่าให้มันตึงไป ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบ เดินเครื่อง นี้เป็นมอเตอร์มิตซูบิชินะครับ อันนี้คือ เนี่ย สายพานขาดนะครับเนี่ย สายพานเป็นขนาด บี สี่สิบเอ็ด นี่ชุด blower นะครับ แกนพับ blower อันนี้ของ Daikin เดี๋ยวเราจะไปเอาสายพานนะครับมาใช้ อ่าอันนี้ เป็นแอร์ขนาด สองแสน BTU นะครับ Daikin นะครับก็คืออาการ เปิดแล้วเครื่องทำงาน แต่ว่าสายพานขาดนะครับ ต้องหาสายพานไง เจอแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวเรารอหยุดนะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายพานใหม่ อันนี้คือสายพานนะเห็นละ เบอร์ บี สี่สิบเอ็ด นะครับ B อันนี้ของเดิมนะครับ สายพาน ร่อง บี สี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ของใหม่นะฮะ บี สี่สิบเอ็ด นะครับ ดูตรงไหนนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเปลี่ยนนะฮะที่มอเตอร์แอร์ ครับเราไปดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันครับ นะครับเราก็ใส่เข้าไปในล็อกนะ เรียบร้อย ให้แน่นนะครับ ใส่แล้วจะเป็นทรงนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ฝาตะแกรง ชุดนี้